สวัสดีครับ มื้อนี้ มา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ หาไอเดียดีๆครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ กับอีหล่าคำแพงคาเฟ่ครับ เป็น คาเฟ่ กลาง ทุ่งนาครับ บรรยากาศดีครับติดถนนครับ ใครที่มีโอกาส ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมได้ครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ อำเภอ หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศโดยรวมกับสิประมาณนี้ครับผม มื้อนี้ เพื่อมีไอเดียครับ อาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายส่ำเขาครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจครับ ที่อีหล่าคำแพงคาเฟ่ครับจังหวัดศรีสะเกษครับ บรรยากาศมาให้ชมครับ ใครที่ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมได้ครับ ที่นี่ ศรีสะเกษอีหล่าคำแพงคาเฟ่ครับผม สไตล์วิถีบ้านเฮาครับ หาบรรยากาศมาให้ชมโดยรวมครับ ของอีหล่าคำแพง คาเฟ่ครับ อันนี้ภายในตัว คาเฟ่ครับ